ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า NPR นะครับ แล้วก็ รถขุดล้อยางประจำตระกูลของผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานทอยนะครับ 240 พร้อมดันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า ระยะทางที่เราวิ่งกันวิ่งไกลประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ จะได้ดูปริมาณที่เราใส่กันครับ ว่าเที่ยว 240 ได้ประมาณไหนนะครับ ก็คุ้มไม่คุ้มยังไงครับ ก็ เหตุผลอะไรที่ลูกค้า เคยจ้างไปแล้วแล้วกลับมาจ้างเราอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't
ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube แฟนเพจนะครับ วันนี้เรา จัดกันแบบเต็มๆเลยนะครับ สายแบกนะครับ เจ้า NPR ตัวนี้ 125 นะครับ เครื่อง 4BG1 นะครับ ตัวนี้ มาแล้วครับ ควันท่วมมาเลย โอ้ ยิงน็อตหรือว่าไงครับนี่ โอ้ อ้าว ถอยมา
ลบรถลูก
โอ้ โอ้ ควันออกท่อเลยครับ ควันอย่างนี้ ยิงน็อตหรือว่าไงนี่ ยิงน็อตบ่ โอ้ ก็ ควันออกเยอะนะครับ คันนี้ เหมือน เครื่องจะหลวมแล้วครับ ลักษณะ ไม่น่าจะใช่ยิงน็อตนะครับ น่าจะไปทางเครื่องหลวมครับ เอามาลองอีกเที่ยวนึง ใส่แบบเต็มๆเลยเที่ยวนี้ ก็ เป็นการตัก แบบว่าหมุนกลับหลังนะครับ ก็จะช้ากว่ายืนเทียบข้างนะครับ เปรียบเทียบก็คือถ้ายืนเทียบข้างตักได้ 3 เที่ยวครับ กลับหลังหันจะได้อยู่ 2 เที่ยวนะครับ จะช้ากันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เลือกยืนเทียบข้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันพื้นที่จำกัดนะครับ เอามาลองอีกเที่ยวสิ จัดแบบพูนๆในเที่ยวนี้ โอ้ ควันท่วมมาแล้วครับ โอ้ ยิงน็อตมาแต่ไกลเลย สงสัยจะน็อตหลุดหลายตัวแล้วเนี่ย ถอยมา โอ้ สายแบกครับ ใส่กันเป็นพูนๆเลย เที่ยว240 คุ้มไหมพี่น้อง 240 พร้อมดัน งานทอยนะครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ที่แน่ๆ เจ้าของงาน จ้างผมไปแปลงนะครับ กลับมาจ้างอีกนะครับ โอ้แต่เจ้าของงานบอกคุ้มครับ คนอื่นจะว่าไงผมก็ไม่รู้
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake.